Suzuki Easy Drive เป็นเจ้าของรถยนต์ Suzuki ได้ง่ายๆทุกรุ่น ผ่อนสบายในสไตล์คุณ เลือกรับแคมเปญสุดคุ้มค่า ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือเลือกผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือนไปเลยครับ กับโปรโมชั่นพิเศษเพื่อทุกคน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ หรือเว็บไซต์ suzuki dot co dot th ลุ้นการ์ดนักเตะสุดเจ๋ง พร้อมรับของรางวัลอีกมากมายและอย่าลืมทำภารกิจปลดล็อก กับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่คุณเล่นแล้วจะยิ่งหลงรัก ที่ เอฟ ซี Online เท่านั้นคลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงครับในวิดีโอวันพุธที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับนำเสนอในช่วงกลางสัปดาห์ ข่าวซื้อขายแมนยูไนเต็ดยังคงวนไปวนมาในบางดีลครับแล้วก็มีความคืบหน้าจากนักข่าวระดับสูง บางดีลเช่นกันเนื้อหาวันนี้ก็นำมาฝากกันในช่วงเช้านะครับท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องของพวกเราและชื่นชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เมื่อวานเนี่ยขออภัยไม่ได้ทำคลิปนะครับพักไปหนึ่งวันเดี๋ยววันนี้มาลุยกันต่อ เรื่องแรกที่จะมาฝากกันครับเอลตันเนี่ยยังคงค้างดิวจอร์ดเบรเวตกับยูไนเต็ดอยู่ยูไนเต็ดยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอที่สองเข้าไปนะครับพวกเขา กำลังรอดูท่าทีแล้วคงจะประเมินสถานการณ์ต่างๆอยู่ว่า จะยื่นข้อเสนอที่สองเข้าไปเท่าไหร่เพราะว่าเอลตันจากข้อมูลล่าสุดของเดลติกแดนชิลดอนครับบอกว่าเอลตันมองดีลนี้เหมือนกับที่ยูไนเต็ดเคยซื้อแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับเช่นเดียวกับเชลซีเคยซื้อเวสลีย์โฟฟาน่าราคาร่วม แปดสิบ ล้านปอนด์หรือว่าไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ยังทำให้ดีลนี้ยังหาข้อสรุปไม่ได้ในเรื่องของราคาค่าตัวนะครับยูไนเต็ดก็คงต้องมองตัวเลือกอื่นๆเผื่อไว้ด้วยเพราะเอลตันเนี่ย พวกเขาอาจจะต้อง จัดการเรื่องบัญชีรับรายจ่ายอยู่เหมือนกันแต่ว่าการที่ มีข่าวว่าจะปล่อย โดมินิก คาลเวิร์ตเลวินออกจากทีมเพื่อให้ balance ของรายรับรายจ่ายเนี่ยสมดุลมากขึ้นถ้าปล่อยดีลนี้ได้รวมกับลุยส์ ดอบบินที่ไปวิลล่าแล้วเนี่ยนะครับก็จะทำให้พวกเขาไม่จำเป็นต้องเร่งขายเบรนท์เวทในราคาที่ถูกลงถ้ายูไนเต็ดเสียเวลากับดีลนี้มากเกินไปก็จะไม่เป็นผลดีต่อตลาดโดยรวมครับเพราะพวกเขามีดีลอื่นตำแหน่งสำคัญต่างๆที่ต้องเดินดีลอยู่ด้วย ตัวเลือกตำแหน่งเซนเตอร์อื่นๆที่ยังถูกเชื่อมโยงอยู่เช่นแม็กซ์คิวแมนครับของวูฟที่เป็นชื่อมาล่าสุดเลนี่โยโรของลิวแต่ว่าดูจะไปเชื่อมโยงกับเรอัลมาดริดมากกว่าและเป็นแนวโน้มที่ราชาชุดขาวเนี่ยเป็นผู้นำในดีลนะครับมาร์เกอร์ฮีก็ยังมีข่าวปราปรายอยู่บ้างแต่ว่าข้อเสนอแรกยังไม่ได้ยื่นเข้าไปส่วนมาไตเลลิกส์เป็นอีกชื่อหนึ่งที่ถูกเชื่อมโยงกับยูไนเต็ดเพราะว่าเป็นคนคุ้นเคยของเทนฮากเคยทำงานร่วมกันที่อาแจกครับราคา สี่สิบสอง ล้านปอนด์แต่ก็มีความกังวลเกี่ยวกับสภาพร่างกายที่เจ็บค่อนข้างบ่อยอาจจะส่งผลต่อภาพรวมระยะยาวของทีมถ้าดึงมาส่วนหนึ่งที่ยูไนเต็ด พยายามหานักเตะ homegrown หรือว่าสัญชาติอังกฤษเข้ามาเพราะพวกเขาเนี่ยมีขุมกำลัง ตัวที่ค้าแข้งในอังกฤษเกิน สาม ปี ในโควต้า homegrown เนี่ยจำกัดครับ แล้วถ้าปล่อยหลายคนออกไป ก็อาจจะทำให้โควต้าเนี่ยไม่ถึง แปด คนที่ต้องลงทะเบียน ยี่สิบห้า คน list รายชื่อนักเตะท้องถิ่นหรือ homegrown ที่ลงทะเบียนเมื่อซีซั่นที่แล้ว แปด คนมีจอห์นนี่อีวัน แฮร์รี่แม็กไกวร์ ลุคชอว์ อารอนบิซากา สกอตต์แม็กโทมิเน่ เมสันเมาท์ แล้วก็มาคัสแรชฟอร์ดรวมถึงทอมฮีตัน เป็น แปด คนพอดีเป๊ะเลยครับ ถ้ายูไนเต็ดปล่อยบิซาก้าหรือว่าดีลอื่นๆเช่นแม็กไกวร์ออกไป ก็ทำให้พวกเขาต้องเติมนักเตะโควต้า homegrown เข้ามา จึงไม่น่าแปลกใจที่ทำไมถึงมีข่าวกับเบรดเวตแล้วก็เกอร์ฮีนะครับ ซึ่งสองดีลนี้พอเป็นนักเตะอังกฤษ แล้วก็ค้าแข้งกับทีมในพรีเมียร์ลีกมาแล้วราคาก็พุ่งสูงขึ้น และนี่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ยูไนเต็ดพยายามต่อสัญญาจอห์นนี่อีแวนกับทอมฮีตันออกไปก็เป็นได้ครับ เพื่อเติมโควต้า homegrown ให้เยอะเข้าไว้ก่อนที่จะไปเดินดีลอื่น ข้อมูลจากเดวิดออนซีนก็บอกว่าเอเวอร์ตันเนี่ยยังคงจำเป็นต้องขายนักเตะก่อนวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะครับ พวกเขายังมีปัญหาเรื่องกฎการเงินหรือว่า พี เอส อาร์ ในพรีเมียร์ลีก ถ้าพวกเขาไม่สามารถขายได้ก่อนวันอาทิตย์เนี่ยก็จะมีความเสี่ยงที่จะถูกละเมิดกฎและจะโดนปรับแต้มอีกครั้งหนึ่ง ก็ต้องรอดูว่าเอเวอร์ตันจะหาทางออกเรื่องนี้ได้หรือเปล่า และจะทำให้ยูไนเต็ดประสบความสำเร็จในดีลเบรดเวตหรือไม่ครับ ในมุมผมเบรดเวตราคาค่อนข้างสูงไปสักหน่อยครับยูไนเต็ดคงต้องหาทางเลือกเผื่อไว้ด้วย และอย่างหนึ่งคืออย่าให้เอเวอร์ตันโก่งค่าตัวเหมือนที่พวกเขาต้องการ ถ้าสุดท้ายแล้วต้องยอมจ่ายจริงๆ ก็คงจะทำให้การเปลี่ยนแปลงตลาดซื้อขายที่จ่ายถูกลงเนี่ยเป็นเรื่องยากขึ้น แต่มุมหนึ่งก็เข้าใจได้ว่าเบรดเวตยังพัฒนาต่อได้อีกไกลครับ แล้วก็ ยังเป็นนักเตะอายุน้อย ยี่สิบเอ็ด ปี ฝีเท้าที่แสดงออกมาอาจจะตอบโจทย์แท็กติกระยะยาวของเทนฮาก ดิวโจชัวเซิร์กซียังคงต้องรออัปเดตต่อไปเกี่ยวกับการพูดคุยกับเอเย่นต์นะครับ บางข้อมูลจากแหล่งอิตาลีที่เมื่อวานผมได้ฟังพี่โป้งมาเล่าในรายการเลคาเฟ่แกก็บอกว่า เอเย่นต์อาจจะอยากผลักดันให้ดีลนี้เกิดขึ้นเพื่อได้ส่วนแบ่งของค่า agent fee หรือว่าค่าคอมมิชชั่นนะครับ แต่ว่าเซิร์กซีอาจจะไม่ได้อยากย้ายจริงๆก็ได้ อาจจะอยากอยู่กับโบโลญญาต่อไปเพื่อพัฒนาฝีเท้า และโบโลญญาเป็นทีมที่ได้เล่นใน ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกจากค่าสัมประสิทธิ์ที่ดีที่สุดในลีกยุโรปฝั่งอิตาลีนะครับ ก็ต้องรอดูว่าข้อมูลนี้จะเป็นจริงหรือเปล่า แต่ส่วนหนึ่งโอกาสที่จะย้ายยูไนเต็ด ก็ยังปิดไปไม่ได้ครับ เพราะว่าเป็นโอกาสที่เกิดขึ้นครั้งหนึ่งในชีวิต แล้วเซิร์กซีเนี่ยสามารถตอบโจทย์เรื่องแท็กติกการเล่นที่จะเป็นตัว หลังกองหน้า พักบอลเก็บบอลพลิกบอลขึ้นหน้ายิงประตู รวมถึงหาพื้นที่แล้วก็แจกจ่ายให้ตัวรุกด้านบนจบสกอร์ ตัวเลขค่าตัวหรือว่าค่าฉีกสัญญายังคงคงเดิมครับ สามสิบสี่ ล้านปอนด์หรือว่า สี่สิบ ล้านยูโร แต่ว่าค่า agent fee หรือว่าค่าคอมมิชชั่นที่ต้องแบ่งให้กับเอเย่นต์เนี่ย อาจจะบีบลดลงมาได้จาก สิบสอง ล้านปอนด์เหลือ แปด ล้านปอนด์ทำให้แพ็กเกจส่วนนี้ยูไนเต็ดอาจจะต้องจ่ายอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กว่าล้านปอนด์ครับ ถ้าเกิดจะปิดดีลนี้ให้ได้ แล้วก็ต้องโน้มน้าวใจเรื่องสัญญาส่วนตัวให้เรียบร้อยด้วย อัปเดตเรื่องราวต่างๆภายในทีมครับจากเดวิดออนซีนที่เขียนลงเดลติกในบทความเมื่อคืนที่ผ่านมาออนซีนบอกว่าสัปดาห์นี้ช่วงต้นเนี่ยดูค่อนข้างเงียบครับที่โอลด์ทราฟอร์ดก็ยังไม่ได้มีอะไรหวือหวามากนัก ส่วนดิวนักเตะซื้อขายเนี่ยออนซีนบอกว่าแมนยูไนเต็ดไม่ได้สนใจแค่เบรนเวดพวกเขายังเล็งไปที่เลนี่โยโรเหมือนเดิมครับแต่ว่าถูกได้รับความสนใจจากหลายทีมในยุโรปนะครับแล้วก็เรอัลมาดริดเป็นผู้นำในดิวนี้ โยโรเนี่ยถูกมองว่าเป็นนักเตะที่มีความสามารถส่วนชองแคลโตดิโบไม่น่าจะเกิดขึ้นครับในดิวจากนีสเพราะว่าข้อตกลงในการย้ายทีมจากทีมที่เป็นเจ้าของเดียวกันมาเล่นใน ฟุตบอลยุโรปรายการเดียวกันคือยูโรปาลีกไม่สามารถเกิดขึ้นได้ ซึ่งโตดิโบสามารถย้ายไปทีมอื่นในพรีเมียร์ลีกได้นะครับที่ไม่ใช่ยูไนเต็ดก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่แมนยูไนเต็ดคงก็ต้องเผื่อใจไว้สำหรับดิวชองแคลโตดิโบ ส่วนฝั่งขาออกรายงานจาก Talk Sport ครับเอเวอร์ตันเนี่ยสนใจสองกองหลังของยูไนเต็ดครับก็คือวิกตอร์ลินเลิฟกับอารอนบิซาก้าบิซาก้าเนี่ยสัญญาส่วนตัวกับกาลาตาสลายดูเหมือนจะใกล้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อาจจะได้ย้ายไปที่ตุรกีเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ข้อตกลงยังไม่เสร็จสิ้นเรียบร้อยดีครับเพราะว่ากาลาตาสลายมองว่าราคาค่าตัวบิสก้าที่ยูไนเต็ดเรียกนั้นแพงเกินไปพวกเขาหวังจะจ่ายแค่สิบล้านยูโรแต่ยูไนเต็ดเรียกประมาณสิบห้าล้านยูโรส่วนดิวกองกลางที่มีชื่อขึ้นมาใหม่ครับมาเรลอูกาเต้กองกลางจากปารีสแซงต์แชร์แมง ทีมชาติอุรุกวัยนะครับถูกเชื่อมโยงล่าสุดว่ายูไนเต็ดสนใจในดิวรายงานมาจากโลอิกทันซี่นักข่าวฝรั่งเศสเองบอกว่ายูไนเต็ดอยากได้ดิวนี้มาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับของทีมในมุมผมดิวอูกาเต้อาจจะ มีอุปสรรคบางอย่างอยู่ครับเพราะว่าสัญญามีกับเปเช่ถึง สองพันยี่สิบแปด แล้วส่วนหนึ่งเนี่ยเขายังมีราคาที่ค่อนข้างสูงอยู่ด้วยตามราคาประเมินคือ สี่สิบห้า ล้านยูโรถ้าจะซื้อดิวนี้คงจะต้องแพงกว่านั้นเพราะมีสัญญายาวนะครับอีกอย่างที่นักวิเคราะห์มอง ก็คิดว่าอูกาเต้โอกาสลงเล่นกับเปเชค่อนข้างน้อยครับ ส่วนใหญ่จะเป็นตัวเลือกรองๆในแผงด้านกลางทำให้เอเย่นอาจจะวิ่งหาทีมใหญ่ๆเข้ามาเชื่อมโยงเพื่อผลักดันดีลในการย้ายทีมให้นักเตะเนี่ยไปอยู่ทีมที่โอกาสลงเล่นมากขึ้น แล้วก็เอาแมนยูเต็ดไปเกี่ยวข้องเพื่อให้มีข่าวตามหน้าสื่อ ซึ่งเอเย่นของอูกาเต้เนี่ยก็เป็นเอเย่นคนเดียวกับ เจ้าเนเวสคือเกสติฟูเต้นะครับอาจจะเป็นข่าวในทิศทางที่มาเชื่อมโยงกับยูไนเต็ดเพื่อ หวังผลอะไรสักอย่างก็เป็นได้ ส่วนสิ่งที่ยูไนเต็ดต้องทำในตอนนี้ครับ ก็คือการจัดการเรื่องงบประมาณครับ ผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะถูกออกไปแล้วก็จะได้เงินเข้ามาเติมมาให้ซื้อดีลใหม่ได้เนี่ยเดวิดออนซีนบอกว่าเจดอนซานโช ถูกตั้งราคาไว้ที่สี่สิบล้านปอนด์เพราะว่านักเตะเนี่ยไม่ได้ถูกใช้งานแล้วนะครับแล้วก็อยากได้เงินก้อนเข้ามาสู่ทีมส่วนอีกดีลหนึ่งคือเมสันกรีนวูด แมนยูไนเต็ดกำลังทำงานเพื่อขายกรีนวูดออกไปครับแต่โอกาสกลับสู่ทีมก็ไม่ได้ถูกตัดทิ้งออกไปครับถ้าไม่มีทีมไหนยื่นมาในราคาที่ยูไนเต็ดต้องการก็ มีเกตาเฟ่ที่กระตือร้นจะนำกรีนวูดกลับไปยืมตัวอีกครั้งในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า วันนี้ข่าวคืบหน้าเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับ รอติดตามกันวันต่อวัน แต่ก็หวังว่าจะได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการติดตามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมรักของพวกเรานะครับ เราพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้ยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจเราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตายสวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ